ครับมีศาลาด้วย ข้างในนี้นะครับจะมีเพจ
รู้จักเลย
ฮะ
รู้จักเลย
นั่นไงขาวๆนั่นไง
เนี่ย
เออ
นมเย็นเนี่ยนะ
ใช่
โอ้หน้าอย่างเงี้ยกินนม
เอ้านี่แหละ
โอ้ย
โธ่
ลุงเนี่ยกินแบบดำๆแน่เรากาแฟดำก็เลย
นี่แหละเย็นๆ
ชื่นใจไหม
สวัสดีครับพบกับเที่ยวชมทาง ไปก่อนแก่นะครับแก่แล้วเดี๋ยวไม่ได้ไป ตอนนี้ก็เริ่มแก่แล้วครับเริ่มจะไปไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็สำหรับ นะครับการเดินทางครั้งนี้ ของผมนะครับกับ ลุงเอสองคน นะครับเราจะไปกันที่บ้านอีต่องตำบลปิล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับผม ก็เป็น หมู่บ้านบน ภูเขาเลยแหละครับภูเขาสูงนะ ติดกับชายแดนพม่าครับ แต่ว่าอากาศเขาเย็นตลอดเกือบทั้งปีเลยนะครับ ขนาดที่ผมไปเนี่ยเป็นหน้าร้อนนะครับ ช่วงหน้าร้อนเลยกลางวันนี่ร้อนเลยครับแต่พอขี่เข้าเนี่ยครับพอขี่ขึ้นมาเนี่ยครับทางที่จะไป บ้านอีต่องเนี่ยนะครับเย็นนะครับอากาศแบบ ทางที่จะไปนี่เย็นเย็นมากเลยนะครับโหแบบ แล้วข้างบนก็แบบมีแบบสถานที่เที่ยวด้วยนะครับที่เมือง บ้านอีต่องนะครับก็เป็นเหมืองแร่ปิล็อกนะครับ แล้วก็ในภายในหมู่บ้านอีต่องนะครับ น้ำตกต๊อกกระดินนะครับที่เราจะไปกันแล้วก็มีอีกที่หนึ่งคือจุดชมวิวเนินช้างศึกครับผม เนี่ยครับก็ดูทางขึ้นที่จะไปเนี่ยครับปิล็อกนี่แหละครับ ไปหมู่บ้านอีต่องเนี่ยครับก็จะเนี่ยครับเป็นถนนเลียบหน้าผาอย่างเงี้ยครับยาวไปเลยครับ ยาวไปเรื่อยๆ จนนู่นเลยครับ จนถึงหมู่บ้านเลย ก็ อย่าบัวตอนที่ขี่ไปนะครับอย่ามัวแต่มองวิวเพลินนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าอีกฝั่งหนึ่งเราอ่ะมันเป็นหน้าผาครับ ทางขึ้นก็จะมีนะครับผ่านป้อมด้วยนะครับมีป้อมทางขึ้นก่อนถึงทางขึ้นด้วยนะครับ ก็มีอะไรสงสัยก็สอบถามพี่เขาได้นะครับ เราเองก็ไม่เคยมาด้วยนะครับเราก็ไปเรื่อยๆแหละครับขี่แบบระมัดระวัง เป็นทางสวนเลนครับ ตอนนี้ถนนดีแล้วนะครับแต่ก่อนนี่แบบ โอ้โห ลองไปหาดูคลิปเก่าๆได้นะครับของพวกพี่ๆที่เขาไปกันก่อนช่วงที่ว่าถนนยังแบบ ยังไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับยังเป็นทางถนนดินอยู่เลยนะครับตอนนั้น <laughs> โอ้โหถ้าเป็นตอนนั้นผมก็คงจะ ถอยเหมือนกันแหละครับถ้าเป็นถนนแบบ ถนนดินนะผมก็ โอ้ไม่เอาเหมือนกันเลยครับ <laughs> นะครับก็สถานที่เที่ยวของเราก็อย่างที่พูดมานะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเนินช้างศึกกันด้วยนะครับ น้ำตกจ๊อกกระดิ่นเราก็จะไปนะครับเราจะไหนๆมาแล้วเราก็จะไปแบบนี่แหละครับ หลายๆที่เลยนะครับแล้วก็มีวัดเหมืองปิล็อกนะครับ ตลาดบ้านอีตองนะครับ จุดชมวิวเนินเสาธงนะครับ แต่ตรงนี้ ผมเสียดายว่าผม ไม่น่าจะได้ไปนะจุดชมวิวเนินเสาธงเนี่ยเสียดายมากเลย แล้วก็มันจะมีอีกที่หนึ่งครับที่เป็นแบบ ช่องเขาขาดนะ ที่แบบเป็นแบบทางเดินนะนั่นแหละ แหมน่าเสียดาย ก็นี่แหละครับ เดินทางกันไปเรื่อยๆครับไปด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าสองฝั่ง <laughs> มีแต่ หน้าผา แล้วก็ช่วงที่ผมไปก็จะมีถนนบางช่วงนะที่เขา เหมือนกับว่ามันชำรุดเนี่ยครับเนี่ยเป็นบางช่วงที่แบบชำรุดต้องระวังนะครับเนี่ย ตรงนี้แบบโหไม่มีอะไรกั้นนะครับก็ดีพี่เขาเอาไว้ที่นะครับที่ barrier มากั้นไว้อยู่นะครับระวังนะครับกลางค่ำกลางคืนนิดโอ้โห ผมว่า ผมไม่แนะนำให้ขึ้นนะกลางคืน แต่ว่าถ้าคนที่เขาคุ้นเคยเขาก็คงจะขับขึ้นกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่เป็นผมผมคงไม่กล้าขับขึ้นหรอกครับตอนกลางคืน น่ากลัวอยู่ ไม่ได้กลัวอะไรนะครับกลัวถนนนี่แหละครับ <laughs> มาแบบตาฝ้าตาฟางนะครับก็แบบโอ้โหเสียวๆเหมือนกัน <laughs> กลัวเหมือนกันครับ ไปเรื่อยๆเลยครับเนี่ยครับ ริมผาก็จะอย่างเงี้ยแหละครับ บางจุดก็จะ โอ้ย ก็ชมวิวได้นะครับแต่ต้องมีสติด้วย หลังจากที่เราขี่กันมาได้ นี่พอถึงจุดนี้เนี่ยผมเดาว่าน่าจะครึ่งทางแล้วครับ <laughs> ถึงจุดชมวิวนะครับจุดชมวิว ทางที่จะไปบ้านอีต่องนะครับถึงจุดชมวิวแล้วเราก็แวะ กันสักหน่อยนะครับ แวะชมวิวกันสักนิดนึง อันนี้ที่ผมมานี่เป็นวันธรรมดานะครับคนก็เลยไม่เยอะเลยแหละครับมีแค่ผมกับลุงเอสองคน โอ้ย
หมดหมวกก็ได้เดี๋ยว เจ็บหัวแล้ว
นี่วันปกติเลยไม่มีคน
อืม โอ้โหเราขึ้นมาจะเห็นเลยนะทางแบบโอ้โหแม่งสูงเลยโอ้โหเลย
เนี่ยมายืนมองตรงนี้ดิลุงเอ
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ
มองตรงนี้เราเห็นทางเลยนะ
เห็น
ทางที่เราขึ้นมา
เออ ขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงแล้วแรกโอ้ ว่าไม่สูงขนาดนี้นู่นน่ะเอาไหม
ดูนะ ดูดิ
เอออย่างนั้นโอ้โหมัน
นู่นนะ
เรานู่นน่ะ
นู่นขาวๆนู่นนะ
ขาวนู่นน่ะเออ แล้วที่
ต้องดูตรงนี้ดิ
ว่าถ้าหน้าฝนอันตรายนะพี่ว่าเพราะดินสไลด์อะไรนะหน้าฝนดิน
หน้าฝนน่ะมาได
ไอ้ทางมันขาด
้แต่ต้องระวัง เพราะว่าทางขึ้นมันเป็นไอ้นี่ยังไง มันเป็นนี่ อะไรนะเป็นปูนไง
มันเป็นปูนแล้วไงแต่ว่าพวกไอ้ดินที่ว่ามันอยู่ตามภูเขาอ่ะ มันอาจจะสไลด์ลงอาจปิดได้ไง
เรา เดินทางกันต่อ อีกแค่ไม่กี่โลละก็ถึง ก็หลังจากชมวิวกัน เป็นที่ตื่นตาตื่นใจเติมเต็มบรรยากาศกันเรียบร้อย เรากับลุงเอ๋ก็ เดินทางกันต่อครับ เหมือนเดิมครับถนนหนทาง จากนี้ไปก็เป็นแบบเดิมๆเหมือนที่เราผ่านมา <laughs> ทางซ้ายหน้าผาทางขวาเป็นเขาครับผม <laughs> ก็เดินทางกันไปเรื่อยๆแหละครับ ยิ่งได้เห็นถนนแบบนี้ก็ตื่นตาตื่นใจครับ ตามภาษาคนชอบเดินทางนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็คงจะบ่นว่าเหนื่อย ร้อน แต่เราไม่เคยบ่นนะครับ ร้อนแค่ไหนก็ไป ฝนตกก็ไป หนาวก็ไป ยิ่งถ้าเป็นฝนตกมาด้วยนี่ยิ่งแบบโอ้โห ชุ่มฉ่ำเลยครับ <laughs> แต่ก็ต้องยืนอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ การ เดินทางด้วย รถจักรยานยนต์นี้ ความสุขเล็กๆน้อยๆครับของคนเดินทาง <laughs> ก็หลังจากที่เราเดินทางออกมาได้สักพักหนึ่ง มากับลุงเอ๋สองคน <laughs> สังเกตข้างหลัง มีน้อง อีกคันหนึ่งนะครับ ไม่รู้ น้องเขาคงจะไปจุดเดียวกันกับเรานั่นแหละครับ น้องฟอร์ซ่า ตามมาต่อท้ายก็ <laughs> ไปด้วยกันครับ เกาะไปด้วยกัน มิตรภาพสองล้อครับ เห็นน้องเขามาก็เลยชะลอชะลอหน่อยให้น้องเขาไปด้วยหน่อย ก็สวยงามครับ ถนนหนทาง ทิวทัศน์บรรยากาศนี่เย็นนะครับ ตอนนี้อากาศตอนนี้คือเย็นนะครับ อากาศเย็นมาก ถือว่าร่มรื่นเลยครับ พอขี่ขึ้นมานี่ครับ ฝั่งขวาเราจะเป็นอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิครับผม เดี๋ยวเรา จะมาแวะ ตอนกลับนะ ผมว่า <laughs> ก็เลยทองผาภูมิไปก็ใกล้จะถึงซ้ายมือเป็นสนามลานฮอครับลานฮอใกล้จะถึง หมู่บ้านอีต่องแล้วนะครับ ใกล้ละก็เลยทองผาภูมิมา เลยมาก็จะเป็นน้ำตก จอกกระดิ่นนะครับ มันจะอยู่ทางขวามือนะเลยทองผาภูมิมาแล้วจะอยู่ขวามือนะครับ เราเลยมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าแล้วครับ เราถึงทางเข้าเรียบร้อย ทางเข้าหมู่บ้านอีตองนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มา เยี่ยมชม <laughs> ที่มาท่องเที่ยวบ้านอีตองนะครับ อันนี้จะเป็นปากทางเข้านะครับ สถานีตำรวจจะอยู่ขวามือ เราก็เดินทางเพื่อจะมุ่งไปสู่จุดนะครับ บ้านอีต่องนะครับ ก็จะเป็นสถานที่พักของเรา เราจะไปพักกันที่บ้านอีต่อง จะไปนอนหนาวคืนนี้ที่บ้านอีต่อง <laughs> แต่ผมว่าเขาที่เนี่ยมองเห็นนะสวยนะครับ อันนี้จะเป็นนี่ครับ เนินช้างศึกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาขึ้นในตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปที่หมู่บ้านกันก่อน ก็เดี๋ยวไปหาที่พักกันก่อนครับ เรายังไม่มีที่พักเลย มาแบบตายเอาดาบหน้าเลยครับ ไม่มีการจองที่พัก ตรงหน้าเราลิบๆนู่นนะครับ จะเป็นเขาช้างเผือกนะครับ อันนั้นนะ เขาจะเปิดให้ขึ้นเฉพาะหน้าหนาวนะครับ เปิดให้ขึ้น เปิดให้คนเดินขึ้นนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่พาเดินขึ้นอยากไปอยู่ครับผมอะแต่ผมเดินไม่ไหว ผมอยากไปมากเลย แต่มีเพื่อนผมนะที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะเขาไปมาแล้วนะครับ เขาเดินไหวได้ยังไงผมก็ไม่รู้ คือผมมาเดินไม่ไหวผมบอกเลยแต่เพื่อนผมคนนี้ผู้หญิงคนนี้อึดมากเลยครับเขาไปมาแล้วนะ ผมยังแบบโอ้โหแกเก่งมากเลยยังแบบ ชมอยู่เลยว่า สุดๆ เขาอดทนมากเลยนะเพื่อนผมเนี่ยคนเนี้ยสายลุยครับเพื่อนผมคนนี้ผู้หญิงด้วยสายลุยสายลุย <laughs> เก่งครับเก่งไปมาทุกที่ทุกสารทิศ <laughs> ถึงแล้วครับ หมู่บ้านอีต่องนะครับ เรากำลังจะขี่เข้าหมู่บ้านละ ทางเข้า ตรงจุดพีคๆก็คือตรงสระน้ำนะครับถ้าตอนกลางคืนนะครับเขาเปิดไฟแล้วก็มีไฟแบบมีงานยิ่งถ้าเขาเปิดไฟเราย้อยระยะเต็มน้ำโอ้สวยนะครับมุมนี้จะเป็นเขาเรียกว่า แลนด์มาร์คเลยของอีต่องนะครับของหมู่บ้านอีต่อง ก็ถ้ากลางคืนถ้าเป็นช่วงที่เขาจัดงานนู่นนี่นั่นกันนี่จะสวยมากเลยนะครับ ตรงสระน้ำมุมนี้ นะครับมาถึงเราก็เห็นครับข้างหลังผมบ้านอีต่อง แต่ไม่มีที่พักนะครับไอ้ที่จอดคุยกันก็คือ จะพักตรงไหนดีวะ <laughs> ก็คุยกับลุงเอ๋อยู่เอาไงดีลุงเอ๋บอกเอาไปเดี๋ยวขี่ขึ้นไปดูข้างบนก่อนลุงเอ๋บอกงี้ ก็นะครับขี่ เลยขึ้นมานะครับ เลยขึ้นมาถึงหมู่บ้านอีต่องข้างบนข้างหลังผมเห็นไหมครับสวยไหมครับ เนินช้างศึกนะครับข้างหลังผมคือเนินช้างศึกเดี๋ยวเราจะไปตอนเย็นสวยนะครับมองจากมุมนี้ก็สวยอันนี้ก็ลานฮอครับจอดคุยกันอีกแล้วครับเอาไงดีว่าลุงเอ๋บอกเฮ้ยเอาไงดีที่พักไม่มี ผมก็แบบเอ้ยเอาไงดีเราจะไปข้างหลังก่อนไหม ก็ตกลงคุยกันเอาไงดีว่าหรือจะไปข้างหน้าอ้าวลุงเอ๋ มาแล้วครับทีนี้ความขัดแย้งเริ่มมาแล้ว <laughs> เอาไงเอาตามลุงเอ๋อะไรเงี้ย ก็ ไปครับขี่กันต่อก็พูดไปนะครับไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันนะครับแค่ รับฟังความคิดเห็นของกันและกัน เราก็เลยว่าขี่กันไปแบบเอาให้สุดก่อน ไปดูก่อนว่ามัน ไปถึงไหนถนนเส้นนี้ <laughs> นี่ครับผ่านวัดตรงหมู่บ้านนะครับ แต่ไม่ได้แวะนะครับตอนที่ผมไปผมไม่ได้แวะนะครับก็ หมดแต่หาที่พัก นี่ครับก็ขี่มาขี่มานะครับแล้วก็ เนี่ยครับจริงๆเราจะพักขวามือเมื่อกี้แหละครับแต่ผมก็ขี่ผ่านไป ขี่ผ่านมาก็ไม่รู้จะพักตรงไหนนะครับ ขี่แบบ วนๆกันอยู่วนแบบ เอ๊ะเอายังไงดีว่าก็จอดคุยกัน ลุงเอ๋ก็คุยกันอีกแล้วเอ้ยเอาไงดี สรุปคุยไปคุยมาเอาไงเอาเราจะยังไงดีที่พักก็ไม่รู้จะพักตรงไหนจริงๆที่พักเยอะมากเลยนะครับแถวเนี้ยบริเวณนี้ที่พักเยอะมากเลยนะก็เลยคุยกันก็เลยอ่ะโอเคงั้นเราย้อนกลับไปก่อนลุงเอ๋ก็คุยกัน ย้อนกันไปย้อนใช่ครับย้อนกลับมาจนถึงจุดทางขึ้นที่เดิมแล้วครับตรงลานฮอ คุยกันจอดกันคุยกันแป๊บนึง เอาไงลุงเอ๋ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเราไปจอดตรงริมน้ำก่อนตรงสระข้างล่างเนี่ย ไปจอดพักหายเหนื่อยกัน เหนื่อยแล้วครับร้อน แดดร้อนเหนื่อยแล้ว ก็ลุงขอไปพักผ่อนกันก่อนแล้วกัน เหนื่อยมากเลยครับผ่านจุดเดิมนะ <laughs> วนมาจนถึงที่เดิมอีกแล้ว <laughs> เนี่ยแหละครับก็ <laughs> จอดคุยกันก่อนคุยกับลุงเอ๋ก่อนเอาไงดีลุงเอ๋ จอดโอเคอ่ะจอดล่มๆแล้วครับ กินน้ำพักดื่มน้ำให้ใจร่มๆก่อนแล้วค่อยว่ากันครับผม
ก็ได้แล้วค่อยเดินนี่
เดี๋ยวเรา <laughs> ค่อยไปหาที่พักกันอีกทีนึง
ต่อทางนี้แบบเสื้อ
ก็คุยกันก่อนครับ
ต่อเนี่ย
หลังจากที่วนไปหลายรอบก็ ใช่ครับจอด <laughs> ก็เนี่ยแหละครับ
ไอ้รอบออกเนี่ย
ไม่ได้หาข้อมูลเลยนะครับมาแบบว่า
วนแล้วออกที่ว่า
ตายเอาดาบหน้า <laughs> ก็เนี่ยครับจอดพักกันก่อนเดี๋ยวหาข้อมูลที่พักกันก่อนครับผม ก็เนี่ยครับที่ผมบอกคือเราขี่ผ่าน 2-3 รอบก็ได้ที่พักที่เนี่ยแหละครับ <laughs> เดี๋ยว เรากำลังจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่เนินเขาช้างศึก เฮ้ยลุงยังไง ลุงเอครับลุงเอ
หมวกด้วย หมวกขึ้นด้วยสิมันใกล้ๆนี่
เอาไปไม่ผมใส่กล้องไง
อ๋อ
เอาไป
เขายังไม่ลวดน้ำ <laughs> ลวดน้ำผ่านเลยได้ เพราะเราเข้ามา
โอ้โหคนเต็มเลย ก็ถึงแล้วครับเนินช้างศึกของเราจุดชมวิว มองเห็น360องศา <laughs> มองเห็นได้ทั่วเลยนะครับ ถือว่ามีความสวยงามมากเลยนะครับเนินช้างศึกตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า เป็นจุดยุทธศาสตร์จุดหนึ่งของชายแดนไทยพม่านะครับจุดนี้ เป็นที่ตั้งของฐาน ของตำรวจตระเวนชายแดนที่135นะครับ แล้วเขาบอกว่าอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 1,053 เมตร ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงามครับ สวยงามจริงๆครับดูข้างล่างของเรานะครับ นู่นนะครับตรงที่เรามองไปเป็นหมู่บ้านอีต่องนะครับเลยหมู่บ้านไปก็เป็นนั่นนะครับเขาช้างเผือกแล้วครับอันนั้นที่เราเห็นเป็นสันเขาเป็นหินๆนะครับ นั่นคือเขาช้างเผือกครับโอ้โหเป็นทิวเขาที่ผมอยากไปมากเลย แต่ผมว่าผมน่าจะไปไม่ได้ ดูเหมือนหมอกนะครับผมว่าไม่แน่ใจว่าหมอกหรอผมว่ามันน่าจะหมอกนะหมอกจางๆแล้วเริ่มมาแล้ว เพราะใกล้เย็นแล้วนะครับ ลมพัดโอ้โหเย็นดีจังเลย <laughs> เนินช้างศึกเนี่ยนะครับเขาเปิดให้เราเข้าชมนะครับ ทุกวันนะครับเปิดให้เข้าขึ้นไปชมได้นะครับ มองทัศนียภาพนะครับบนเนินสวยงามครับ เนี่ยครับสวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยครับ ก็ยืนชมทิวทัศน์กันกับลุงเอสองคนแล้วครับ เป็นมันเป็นเหมือนเขาหินนะครับถ้าผม เดาไม่ผิดนะผมว่ายอดเขานี่เป็นเหมือนเขาหินนะสวยงามครับ นะครับนั่งรอพระอาทิตย์ตกกับลุงเอสองคนโอ้ยชิวๆครับ <laughs> อากาศเย็นดีครับสบายดีเหลือเกินโอ้โหไม่อยากลงจากเนินนี้เลย <laughs> เห็นไหมครับเหมือนมีไอหมอกไอหมอกลอยผ่านเราครับ ก็ เนินช้างศึก ก็สวยงามดีครับ ก็ค่ำแล้วนะครับก็ได้เวลาลงจากเนินช้างศึกเราแล้วเห็นไหมครับข้างหน้าจะเป็นเขาแบบแนวเขาแบบสลับซับซ้อนสวยนะครับ เป็นเหมือนเนินเขาที่มีแต่แบบต้นหญ้าอะไรเงี้ย <laughs> เนี่ยครับสภาพทางขึ้นอันนี้ตอนขาลงนะครับ <laughs> ตอนขาขึ้นผม ลืมกดอัด วิดีโอไว้ <laughs> จะเป็นขาลงครับเอาขาลงมาให้ดูเนี่ยครับ ก็ยังพอได้เห็นอยู่นะครับ ทางขึ้นทางลง ก็ถ้าใครไม่มีรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ขี่ขึ้นมานะครับก็จะมีรถของชาวบ้าน เขา คอยบริการนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าค่าขึ้นเท่าไหร่ นะครับ ก็ไม่ได้แพงครับไม่ได้แพงเขาพาเที่ยวรู้สึกจะพาเที่ยวหลายจุดนะครับ เขาน่าจะพาไปหลายจุดอยู่นะครับขาลงของเราก็ ชิวๆครับ <laughs> ก็จะมีหลุมมีบ่อเป็นบางช่วงนะครับเป็นบางช่วงบางช่วงเป็นทางดินบางช่วงเป็นทางคอนกรีต นะครับก็สนุกดีครับนะครับ ออกปากซอยแล้วครับเรา <laughs> ก็ จบภารกิจของวันนี้เราแล้วครับดูพระอาทิตย์ตกที่เนินช้างศึกเรียบร้อย เดี๋ยวกำลังจะมุ่งหน้าไปทานอาหารเย็นกันครับ ไปเลยครับ ก็ หลังจากกลับมาจากชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ <laughs> ที่เนินช้างศึกเราก็อาบน้ำอาบท่ากันนะครับ ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วครับ หมูกระทุ <laughs> หมูกระทะเรานี่แหละครับกับลุงเอสองคน ที่พักมีบริการให้นะครับ สั่งได้ นะครับ ต้องการอะไรสั่งได้ <laughs> ก็บรรยากาศอย่างที่เราคุ้นเคยแหละครับสำหรับการเดินทาง ไปกับเพื่อน รู้ใจ <laughs> ก็สนุกสนานครับ ผ่านอะไรกันเยอะในแต่ละวัน <laughs> ผลสุดท้ายก่อนนอนก็ต้องไม่พ้นอาหารยามค่ำคืนกับอากาศเย็นๆ ไปแล้วครับ เดี๋ยวดูคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาฝากอีกนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สำหรับรับชมคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ